โตเป็นสาวแล้วเผยภาพน้องณดา ลูกสาวแม่กบฉายแววนางเอกเต็มๆ เรียกได้ว่ายิ่งโตยิ่งฉายแววความเป็นนางเอกออกมาสำหรับน้องณดา ปุณณดา ลูกสาวของแม่กบสุวนันท์และบรุ๊คดารุพร ที่ตอนนี้โตเป็นสาวน้อยอยู่ในวัย สิบ ขวบ ซึ่งทางคุณแม่กบกับคุณพ่อบรุ๊คก็ดูแลส่งเสริมน้องณดาทั้งด้านการเรียนและกิจกรรมกีฬายิมนาสติก นอกจากนี้ยังเคยให้ลูกสาวลองไปเล่นละครมาแล้ว เรียกได้ว่าเป็นการเปิดประสบการณ์หลาย ๆ อย่างให้น้องณดา เลือกชอบในทิศทางไหนแบบไม่ปิดกั้น ล่าสุดคุณแม่กบได้โพสต์ภาพน้องณดาและน้องณดล พร้อมข้อความว่าเปิดเทอมวันแรกค่ะ พี่ณดาขึ้น Year six Prep แล้วค่ะ น้องณดลขึ้น Year three Prep แล้วครับ เปิดเทอมด้วยออนไลน์ เรียนให้สนุก ตั้งใจเรียน อดทนและสู้ๆนะคะ เด็กๆทุกคน นอกจากนี้ทางแม่กบยังได้ชี้แจงเกี่ยวกับสีผมของน้องณดา น้องณดล ได้ว่าไม่มีผลอะไรกับการเรียน เพราะช่วงนี้เด็กๆเรียนออนไลน์ที่บ้าน จึงทำได้ โดยตัวคุณแม่กบเองก็ยังเป็นคนย้อมให้ลูกๆทั้งสองเอง ซึ่งหลายคนต่างเล็งไปที่น้องณดากับความน่ารักแปลกตา ทั้งนี้ยังมีภาพใน ติ๊กต็อก ออกมาตอกย้ำในออร่านางเอกในอนาคต นอกจากนี้ชาวเน็ตยังชื่นชมคุณแม่กบที่เปิดกว้างให้ลูกๆลองทำอะไรแปลกใหม่ในหลายๆอย่าง